สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมเสียคนที่รักไปเยอะ หนุ่ม กรรชัย เปิดใจครั้งแรก หลังกาละแมร์มาออกรายการ ไม่เคยคุยกันอีกเลย หนุ่ม กรรชัย เปิดใจการทำรายการโหนกระแส ทำให้เสียคนรักไปมากมาย เช่นกาละแมร์ ที่หลังมาออกรายการยังไม่เคยคุยกันอีกเลย หนุ่ม กรรชัยเปิดใจกว่าจะเป็นโหนกระแสผ่านรายการเล่าก็เล่าวะของน้าเน็กในช่อง YouTube น้าเน็ก ห้าห้าห้า พูดหมดเปลือก ถึงการทำรายการโหนกระแสที่บอกเลยว่ามีหลายมุมที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน หนุ่ม กรรชัยได้เผยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การทำรายการโหนกระแสทำให้เสียคนที่รักไปเยอะ แต่ด้วยความที่มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน อย่างเช่นกาละแม คือผมก็รักน้องมัน ผมสนิทกันเลย ทำรายการอะไรมาด้วยกัน จนวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตกับกาละแม เขาก็เลือกที่จะมาคุยกับผมในรายการ ในบริบทที่ผมทำงาน ผมก็ต้องถาม แม่รู้ไหมว่ามันอย่างนี้อย่างนี้ มันอาจจะเหมือนเราไปด่าว่าแม่หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกของผม ผมแค่ทำหน้าที่ถามแทนประชาชนเท่านั้นเองว่า คุณเป็นพิธีกรมาหลายปี คุณไม่รู้หรอว่าข้อกฎหมายตรงนี้เขาห้ามยังไง แต่พอถึงเวลาผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้โกรธผม ผมเชื่อว่าแม่เข้าใจ แต่เชื่อไหม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผมยังไม่เคยคุยกับแม่อีกเลย ผมอยากจะยกหูไปหาก็ไม่กล้า ผมก็ไม่รู้ตอนนี้แม่รู้สึกอย่างไรกับผมบ้าง อีกอย่างผมก็ต้องมาทำหน้าที่แทนแม่ในรายการสามแซ่บอีก ผมก็รู้สึกไม่ดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ